ซองนี้สั่งเกิดมาเพื่อทันผู้สมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเด้อจ่าสวัสดีทันผู้สมในปัจจุบันนี้โครงการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษแมนว่ามีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องและมันกับปัจจุบับรไดัเกี่ยวกับความต้องการแห่งงานโดยเฉพาะแมนแห่งงานที่จะป้อนเขาอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ สถันวันนี้ครับพระเจ้าจะมานําเสนอเกี่ยวกับข่าวห่องการสร่งเสริมและุ้มข้องเขตเศรษฐกิจพิเศษแมนเผินจะมีแผนจะพัฒนาซีมือให้งานและครับเอาสาวหนุ่มเล่าข่าเฮ็ดเวียกหลายพันตนําแหน่งก่อนอื่นก่อนจะไปฮับผููข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สองนีเด้อเอาล่ะไอน้องให้งานล่าโดยเฉพาะแมนผูที่ว่ากำลังสอบเบียกเข็ดงานทำอยู่ในปัจจุบันนี้ฟังข่าวนี้ให้ดี พวานีเป็นข่าวที่ดีร้ายโดยเฉพาะแมนเขาจะมีเหวีย่ยงเขตุงานทำํำในเขตเศรษฐกิจพิเศษในขอบเขตทั่วประเทศในพิธีเส้นบทบันทึกการหัวมือระวางของการส่งเสริมและการกุ่มข้องเขตเศรษฐกิจพิเศษกระทรวงแผนการและการน่งทุนกับกลุ่มพัฒนาวีซ่าสีสรสาวนุม่มศูนย์กลางสาวนุ่มปัศส,สนปฏิวัติตเล่าในอาทิทิพานมานีทาน้อนประเสริฐดาราวง ว่าการหัวหน้าของการสร่งเสริมและคุ้มค้องเขตเศรษฐกิจพิเศษด้กา่าเพื่อเป็นการหันสองวาละแห่งศาสต์เข้าสู่การปฏิบัติต,ตัวจริงคือ 1. การแก้ไขค,ความยุ่งยากทั้งด้านเศรษฐกิจการเงินและ 2. การสกัดกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดมาพันขยายเป็นบทบันทึกการหัวมือดังนั้นของการส่งเสริมและคุ้มค้องเขตเศรษฐกิจพิเศษ กระทรวงแผนการและการลงทุนกับกรมพัฒนาวิสาหกิจเศร้านมศูนย์กลางเศร้านมปะสะสัฒซ้นปฏิบัติเล่าและจัดกลปองชสมวิชาการเพื่อปึกษาหาือห่วมกันในขังวันที่หาตุลา 2, สองพันสเอ็ดที่ผ่านมาในทั้งสองฝ่ายก็ได้หางบทบันทึกการหัวมือเพื่อเป็นบอลอิงในการจัดตั้งปฏิบัติเวียงงานการโฆษณาเพื่อให้เศร้านมนะครับผู้เข้าใจเกี่ยวกับบทบาทความสำคัญของเวียงงาน พัฒนาวิชาสีพความสำคัญของเวียดงานการพัฒนาในเขตเศรษฐกิจพิเศษยูซอปปลาาการสนองข้อมูลความต้องการทางด้านให้งานอยู่ในบรรดาหัวหน่วยให้งานการฝึกอบรมวิชาสิบการพัฒนาซีมือให้งานแสงเวียเขตอยู่ในบรรดาหัวหน่วยให้งานในกิจกรรมอื่นๆเพื่อเหตุให้สาวนุ่มมีคานิยมที่ถือต้องมีโอกาสพัฒนาซีมือตนเอง ให้มีความหูความสามารถมีทัศนะให้งานมีวิชาสีอใไรหนึ่งทีแน่นอนตามความต้องการของตลาดแห่งงานมีเหียเคิดงานทำมีได้หับกลุ่มตนเองแต่โขบัวให้รุดผลออกจากความทุกข์ยากในการจัดตั้งปฏิบัติต,ตัวจริงของก,การทรงเสริมในคุ้มข้องเขตเศรษฐกิจพิเศษกระทรวงแพนการในการลงทุนก็ได้กำหนดเอาบางโครงการลงทุนขนาดใหญ่อยู่ในเาาตขตเศรษฐกิจพิเศษเข้าในวาละแห่งาศาสตร์ เพื่อเป็นการสุกย่วให้โครงการนะครับพ้นประโยชน์ไวเซนโครงการอมตะสมาร์ทแอนด์อีโคซิตี้อยู่แขวงดวงนำท่าและแขวงอุมลุ่มไส้โครงการก่อสร้างสนามบินซาก,กลนแขวงโบกแกวโครงการสางระใหญ่อยู่เขตบึงถัดล้วงโครงการล้อมดิก,กาอยู่เขตทาแคกโครงการพัฒนาผื้นทานโคงลางอยู่เขตสามเหลี่ยมค่ำเขตบอตินแดนงามเขตกลว,วมร่อมไทรเศษฐ้าเขตบึงถัดล้วง พัฒนาเศรษฐกษิจไม่ซีทันรอนละอื่นๆฉะนั้นเมื่อได้เส้นบทบันทึกสบับนี้แล้วเซาหนุ่มจะได้ฝึกวิชาสีบหลังจากนั้นของการสร่งเสริมและคุ้มครองเขตเศรษฐกษิจพิเศษจะหับเอาให้งานเซาหนุ่มเล่าหลายพันตำแหน่งเขาเห็ดเวียกอยู่แต่เขตที่ต้องการให้งานตามความเหมาะสมท่านสนประเสรฐดดราว่งกาวตืมว่าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่สซปปลาาในระยะที่ผ่านมาก แมนมีความสําคัญหลายซึ่งเป็นการประกอบส่วนเขาในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติโดยเฉพาะแมนการดึงดูดการลงทุนการสร้างเวียยเหตุงานทำให้ประชาชนนับแต่ปี2003ถึงปัจจุบันมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเซาเอดจุดในเจ็ดแขวงมีเนื้อที่เพียง15 0 0 0เฮกตาร์ซึ่งมหอดปัจจุบันการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ได้มีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ประกอบส่วนเขาในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ,ศษสังคมโดยรวมของประเทศอันพลเด่นเป็นการก่อาสร้างพื้นฐานโครงร้างภายในเขตการสร้างตัวเมืองใหม่เขตนิคมอุตสาหกรรมเขตการท่องเที่ยวที่ติดพันธกับธรมศาตศ์และวัฒนธรรมโดยเฉพาะเป็นการก่อสร้างอาคารเส้นทางระบบไฟฟ้านำปราปาการต่ฟังเจือนเส้นทางเชื่อมต่อเขาห้าเขตให้มีความสะดวกในการคมนาคมและอื่นๆ ซึ่งเหตไฮโซนโบทมีใบหนาใหม่ยระรับชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนบอนเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างอยู่ห้ดีค้นเทอร์ก้าวและบริษัทเขามาลงทุนพัฒนาทั้งหมด1,075บริษัทส่วนใหญ่เป็นบริษัทมาจากโซอปอร์จีนญี่ปุน่นเดนมาร์กฝรั่งไทยและอื่นๆเซนบริษัทนิคอนบริษัทเอสซรบริษัทแอโรเวรบริษัทโครยาละอื่นๆ ในมอพัฒธะของบประมาณคองดัดในทั้งหมด4 81ตือกกีบในทรงออกสินค้า2 3ตือกัวโลล่ลาในสามเวียเขียนงานทำหา1 2 3 1 9คนล้าวซ3 0 0 1หอา18คนมีทาบกไรพอร์ตจำนวน3แหงเขตสนรรบนซโนเขตเวียงจันร์ทโลจิสติกและเขตวบังเตาพุ้นทองได้ศูนย์บริการเตาโฮมเคียนไายสินคา้า หรือ ICD จำนวน2แหงคืออยู่ที่เขตบอ่อเต็นแดนงามและเขตท่าแขกฉะนั้นเพื่อสืบตอ่อสางเงินไขสุกอยูการจัดตั้งปฏิบัติในอำนายควาคมสะดวกให้แก่การทุนอยู่นตยละเขตโดยเฉพาะแมนการกำหนดนโยบ,บายให้มีความเหมาะสมขั้นตอนการบริการให้มีความหัดกลุ่มและว่องไวการสางซิมือแห่งงานภายในเพื่อสนองควมเฮียง์้องตรงการของแห่งงานของแต่ละเขตให้ถือต้องตามความมี้องตรงการ ในการให้งานก็เเมนปัจจัยที่สําคัญในการนำรงสีวิตซึ่งจะเหตุให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นสางมูลคาเพิ่มให้แก่การผลิตสังคมโดยเฉพาะแมนกําลังให้งานของสาวหนุ่มเล่ากว่มเอา6กสบเอของพลเมืองซึ่งเป็นกําลังที่สําคัญที่สุดต่อการปกปักหักษาในพัฒนาประเทศศาสตร์แต่ในตัวจริงเห็นว่าให้งานล่าที่ประกอบจูบรรดาเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างบทันเพียงพอกับความเหตุ้องตองการตัวจริง เปียบเทียบใส่การลงทุนนับมือนับร้ายขึ้นจาาที่ว่าเป็นข่าวดีโดยเฉพาะแมนซีมือแห่งงานเล่าห้องนี่เนาะสาวนุ่มเล่าห้องนี่นะถือว่าเมื่อาวาได้เห็นเขาข่าวนี้แล้วกับ,บางว่าคงจะมีความสนใจแน่นอนนี่นะหอกการส่งเสริมแต่กัคลุ้มข้องเขียเศรษฐกิจพิเศษเพิ่อนอาจจะพัฒนาซีมือแห่งงานแต่กัฮับเอาสาวนุ่มเล่า,าเขาเฮ็ดเวียกถือว่ามีร้ายพันกว่าตำแหนง่งเป็นพินทีว่ามีความสนใจ กเกียมคิดเกียมใจเกียมเหื่อเกียมแห้งเป็ดเวียกอยู่บานเฮานีก็จะมีจุดดีหลายอย่างและเอามมับส้มโดยเฉพาะแมน่นมันไก่บานไก่เมืองเข้าไปใช้มาใช้ก็สะดวกสบายอ้ทาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลอกมังเด้ออ้ามาฝากมาตอน,นบางว่าจะเป็นประโยชน์อ้าใครมูหูหน้ากังกสวยแซ่ก็จะหูนำห้ำเอเดอร์ขอบใจสำหรับการติดตามรับสม้มสบายดีขอบใจที่ท่านติดตามรับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel